โอเค อันนี้เป็นคราบที่ไม่สามารถใช้สารซักล้างอะไรล้างออกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะดูล้างอันนี้ให้ผู้จัดการดูแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้ใช้แรงนะฮะ ลูบเฉยๆนะครับ ลูบไปลูบมามันก็ออกแล้วครับ ซึ่งอันนี้จะสังเกตว่าพื้นผิวนี้ไม่ได้ถลอก เพราะไม่ได้ไปขูด
ใช่ครับ
ปกติถ้ามันจะไปขูดในพื้นผิวจะต้องถลอกนะฮะ
จะเป็นรอยใช่ครับ
จะเป็นรอยนะครับ เห็นไหมฮะ ออกแบบง่ายๆ อันนี้มันเป็นไขมันฮะ ไขมันที่มันอยู่ใน texture ของผิวโลหะ เสร็จแล้วพอโดนความร้อนมันล้างไม่ออกมันล้างไม่ได้เพราะไขมันอยู่ใน texture พอโดนความร้อนก็จะไหม้ มันก็ติดอยู่อย่างเงี้ยครับ สารซักล้างอื่นเนี่ยมันเป็นสารแค่ตัวทำละลายแค่นั้นเอง แต่อันนี้มันย่อยสลายอะฮะ เห็นไหมผู้จัดการเห็นไหมครับ ง่ายดีไหมฮะ <laughs> ซึ่งในระบบตอนนี้นะครับ อย่างซันตาเฟ่เนี่ยก็ทำสเต็ก
ได้ครับ
ไขมันเขาเยอะมากครับ แล้วก็เขาใช้นี้ไม่มีไขมันเลยครับ แต่ผมคิดในวันหนึ่งเนี่ยเราคงจะต้องติดต่อทางสหรัฐอเมริกาครับ เพื่อให้เขารู้ว่าตรงนี้ประหยัดงบประมาณเขาได้เยอะเลย พอแล้วคุณไม่เป็นไร